ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมาอย่างยาวนาน Toyota Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน ขับง่ายและมีดีไซน์ทันสมัย Toyota Yaris ใหม่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความโฉบเฉี่ยว สปอร์ตและดึงดูดสายตาไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่รวมถึงกระจังหน้าและกันชนหน้าที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นสายตัวถังมีความลื่นไหลกลมกลืนกับสัดส่วนของตัวรถเพิ่มความรู้สึกปราดเปรียวเมื่อต้องขับขี่ในเมือง ล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วเสริมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว มิติตัวรถยังคงเหมาะสมกับการใช้งานในเมือง ไม่ใหญ่เกินไปจนหาที่จอดยาก และไม่เล็กเกินไปจนรู้สึกอึดอัด ภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris ถูกออกแบบให้มีความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง วัสดุภายในมีคุณภาพดีในระดับของรถอีโคคาร์ มาพร้อมจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งนุ่มนั่งสบายพื้นที่นั่งด้านหลังสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 2-3 คนอย่างไม่อึดอัดความจุพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันหรือการเดินทางใกล้ๆด้านสมรรถนะ Toyota Yaris ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi-E ให้กำลังสูงสุดประมาณ 92 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ซึ่งมีความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ และช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรถขับไปทำงานหรือเดินทางในเมืองเป็นประจำความปลอดภัยใน Toyota Yaris ก็จัดเต็มในรุ่นใหม่มีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS และ EBD ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC รวมถึงกล้องมองหลังช่วยให้การถอยจอดง่ายขึ้น ในด้านราคา Toyota Yaris มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยราคาเริ่มต้นประมาณ 559,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปราคาใกล้ 700,000 บาทถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ความประหยัดสมรรถนะและความปลอดภัย Toyota Yaris ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่มองหารถยนต์ที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมันและมีความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ไม่แปลกใจเลยที่รุ่นนี้ยังคงได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมาหากคุณกำลังมองหารถคันแรกหรือรถเล็กใช้งานในเมือง Toyota Yaris อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ก็เป็นได้ หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือสคริปต์แปลกลับเป็นภาษาอังกฤษสำหรับ YouTube Voiceover แจ้งได้เลยครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่คู่ถนนเมืองไทยมาอย่างยาวนาน Toyota Yaris รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถยนต์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน ขับง่ายและมีดีไซน์ทันสมัย Toyota Yaris ใหม่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่มีความโฉบเฉี่ยว สปอร์ตและดึงดูดสายตาไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่รวมถึงกระจังหน้าและกันชนหน้าที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม